สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีจะทำพิซซ่าให้กินนะคะเพื่อนๆค่ะ บีใส่หมดแล้วทุกอย่างแต่ว่าบีไม่ <laughs> BKK ไม่สะดวกในการจับกล้องนะคะคุณผู้ชม คือขาตั้งกล้องบีเสียเนาะบีใช้ขาตั้งกล้องแบบสั้นแบบเล็กนะคะพูดโอเคเนาะอันนี้ คือ หอยกับกุ้งเนาะที่บีใส่เบคอนลงไปแล้วแล้วก็สับปะรดพริกหวานลงไปหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่กุ้งเนาะ นี่ค่ะ วางลงไปเลยกุ้งนี้บีบเวฟแล้วนะคะ บีบเวฟแล้วนี่ ใส่ลงไปเลยจ้ะ วันนี้ ใครต้องการกุ้งต้องการหอยก็บอกบีบมานะ <laughs> พูดเหมือนมีเล่นอะไรเนาะ ใครที่ชอบกินหอย บอกมาจ้ะนี่ บีใส่แน่นๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ ใครชอบกินหอยก็บอกบีดมาใครชอบกินกุ้งก็บอกบีดมาหอยก็มีแต่หอยตัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นหอยที่บีดซื้อมาจากห้างแล้วก็ที่เขาแช่แข็งไว้นะคะบีดก็เอามาเวฟ นิดนึงให้น้ำแข็งละลายเนาะ ใส่หอยลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม อย่าได้รีรอ อัดเครื่องให้แน่นๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ ใส่อัดแน่นๆแน่นๆเลยคุณผู้ชมอย่ากลัวของหมดนะคะ <laughs> นี่ ใครจะให้ BKK ทำให้ทานนะคะ นี่ บีเป็นคนที่มือหนักนะคะทำกับข้าว บีจะบอกก่อน จะไม่มีคำว่า BKK ขี้เหนียวนะคะ อัดแน่นๆไปเลย อย่าได้เกรงกลัวหมดจานนะจ๊ะ เดี๋ยวบีขอแบบ เอาฮอทดอกแป๊บนึงเนาะ อันนี้บีใช้แผ่นพิซซ่าสำเร็จรูปนะคะนี่ค่ะบีโรยลงไปอีกเลยค่ะโรยลงไปเยอะๆเลยนี่ อัดแน่นๆเลยค่ะ ไม่ต้องเอาความสวยนะคะเอาความอร่อยเอาความแน่นของเครื่องพอเนาะ ใครอยากชิมบอกบีนะคะคุณผู้ชม บีจะทำให้ชิมนะคะ นี่จ้า เอาไปเลย นักเลงพอจ้ะ <laughs> เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวบี คุณผู้ชม บีเกลียดเสียงหัวเราะตัวเองมากเลยนะไม่ต้องบอกว่าเกลียดเสียงหัวเราะบีนะบีรู้ตัวเองบีก็เกลียดเหมือนกัน <laughs> โอ๊ย คุณผู้ชมเจ้าค่ะ บีใช้แบบนี้ค่ะ บีซื้อมาจากฟู้ดแลนด์นะคะ บีใช้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าบีไม่ได้ทำก้อนใหญ่โตเนาะ บีทำสองถาด บีใช้แค่นี้ค่ะ ซื้อจากห้างฟู้ดแลนด์จ้ะ นี่มีขายที่ฟู้ดแลนด์เนาะ แกะแบบนี้ค่ะ มอสซาเรลล่าชีส ปึ๊บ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  บีก็ทำลงไปอย่างนี้เลยจ้า นี่โรยลงไปอัดแน่นๆเลยคุณผู้ชม นี่ ถาดนี้เนี่ย 1,000 ก็ยังไม่คุ้มนะคะ <laughs> บีบอกก่อนจ้ะ หาว่า Beach kk โม้จ้ะ ถาดนี้ 1,000 ก็ไม่คุ้มค่ะคุณผู้ชม อ่ะถาดนี้บ้างจ้ะ มอสซาเรลล่าชีสโรยลงไปเลยจ้ะ อันนี้ยืดไม่ยืดไม่รู้นะไปเหลือสองถาดสุดท้ายแล้วกันคุณผู้ชม เกือบหมดห้าง ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์เนาะ จะอัดลงไปเยอะๆเลย เอาให้ชีสแบบ เอาให้เลี่ยนไปเลย นี่จ้ะ สุดท้ายบีจะใส่ ออริกาโน ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ คุณผู้ชมอย่าว่ากันนะ บีใช้มือเดียวถ่ายนะคะ จริงเหรอ <laughs> เออ นี่ค่ะพอเดี๋ยวบีจะอบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เมื่อบีอบเสร็จแล้วเนาะ เราจะมาดูกันค่ะ เมื่อบีอบเสร็จแล้วนะคะ บีขอไปอบนิดนึงนะ โอเคค่ะ เพื่อนๆคะ บีอบออกมาแล้วหนึ่งถาดนะคะนี่จ้า จะกินค่ะ เห็นหน้าตาไหมจ๊ะ น่าอร่อยไหมเพื่อนๆจ๋านี่ ต่อไปบีก็จะเอาถาดนี้ใส่นะคะ ใส่ในเครื่องอบเนาะ เดี๋ยวพอครบสองถาดเราจะมาดูกันอีกทีนึงว่าพิซซ่า BKK น่าอร่อยแค่ไหนจ้ะ เราขอยกถาดนี้เข้าก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะพิซซ่าบีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสองจานเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ น่าทานเนาะ ร้อนๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ พิซซ่าบีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสวยไหมคะเพื่อนๆคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบพระคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาค่ะ ใครจะกินพิซซ่าฝีมือ Beach kk ก็มานะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ย ดูสิ แฮม หอย กุ้ง เด้งๆจ้ะ โอ้ย ดูชีสสิ ยืดๆจ้ะ มาค่ะ หอยตัวใหญ่ๆ <laughs> มาค่ะเพื่อน <laughs> ทำไมหัวเราะน่าเกลียดจัง พูดถึงหอยทำไมต้องหัวเราะ เออ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่เนาะ อ้ำ เต็มเต็มคำจ้า มานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จ้า เต็มเต็มคำจ้า เหลือถาดเบ้อเริ่มเลย อันนี้แหว่งไปแล้วจ้ะ